ชี้เป้าเด็ดคืนนี้อย่าพลาด แอท เอส อาร์ ห้าเก้า สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับวิเคราะห์คู่เดือดแปดคู่นะครับประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบสองนะครับเดือน พฤษภาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ก็มีโปรแกรมฟุตบอลนะครับคัดมาให้แบบสวยๆทั้งหมดแปดคู่นะครับแบบเดือดๆเลยนะครับคู่แรกก็จะเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านไฮเดนเฮมนะครับแล้วก็เอเวนเบิร์กเนาะนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของอาแซกอาม่านะครับกับทางด้านไฮเดนวีนนะครับในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้กับไนเมเกนนะครับตอนตีสองฮัมมาบี้กับทางด้านบอนบี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนนะครับมันโม่นะครับกับทางด้าน เอ เค โซนานะครับแล้วก็คู่ต่างๆนะครับตามที่ขึ้นให้ดูบนหน้าจอได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับคู่นี้ก็เป็นรอบเพลย์ออฟนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านไฮเดนเฮมกับทางด้านเอเวนเบิร์ก ส่วนทางด้านไฮเดนเฮมผลงานการเฝ้าบ้านนะครับสิบเจ็ดนัดหลังชนะมาแค่สามนัดนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสองเกมนะครับยิงได้แค่สิบสามลูกเสียไปสามสิบสามประตูอยู่อันดับที่สิบแปด ส่วนผลงานของทางด้าน เอส วี เอนเบิร์กผลงานจากการลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับลีกทูก็เล่นมาทั้งหมดสามสิบสี่นัดนะครับชนะมาทั้งหมดสิบหกนัดแพ้ไปแปดเสมอสิบยิงได้หกสิบสี่ลูกเสียไปสามสิบเจ็ดประตูมีห้าสิบแปดแต้มอยู่ที่อันดับสาม มาสรุปผลงานของทางด้านไฮเดนเฮมห้านัดหลังในลีก มีเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกนะครับสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็บุกไปชนะสตุ๊ตการ์ด หนึ่งศูนย์ ไปเสมอกับทางด้านโบคุมศูนย์ประตูต่อศูนย์บุกไปชนะยูเนียนเบอร์ลิน สามศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านเวเดอร์เบเมนสี่ประตูต่อหนึ่ง มาดูทางฝั่งของ เอส วี เอนเบิร์กทีมจากลีกดิวิชั่นทูนะครับผลงานห้านัดหลังสุดในลีกดิวิชั่นทูนะครับก็มีเปิดบ้านเสมอกับทางด้านฟอร์ทูน่านะครับดูเซดอฟแล้วก็เสมอกับทางด้าน เอส ซี พาเดอร์บอล ศูนย์เจ็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่งไปชนะทางด้านเนินแบก สามหนึ่งนะครับเปิดบ้านชนะไอทักบานไว้นะครับ สามศูนย์ แล้วก็ล่าสุดบุกไปชนะชาวเก้ ศูนย์สี่ สรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าดูจากผลงานแล้วนะครับระหว่างทางด้าน เอส วี เอนเบิร์กกับทางด้านไฮเดนเฮม นะครับผลงานทางด้าน เอส วี เอนเบิร์กนะครับดูดีกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสด้วยนะครับที่จะขึ้นมานะครับในลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับค่อนข้างจะสูงส่วนทางด้านไฮเดนเฮมเนี่ยนะครับฟอร์มไม่ดีมาตลอดฤดูกาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงเล่นในบ้านนะครับหรือว่านอกบ้านเนี่ยผลงานไม่ดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะแพ้ชนะใครก็ไม่ค่อยได้เนาะนะครับวันนี้แนะนำว่าให้อยู่ทางด้านทีมจากลีกดิวิชั่นสองนะครับอย่างทางด้าน เอส วี เอนเบิร์กนะครับมีลุ้นโอกาสขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของทางด้านเยอรมัน สรุปแนวทางวันนี้แปดคู่เด็ดแปดคู่เดือดประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่ม้าได้วิเคราะห์ออกมาทั้งหมดนะครับแปดคู่แล้วตามนี้ได้เลยเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มชี้เป้าเด็ดคืนนี้อย่าพลาด แอท เอส อาร์ ห้าเก้า ส่วนกิจกรรมในกลุ่มวันนี้จะเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์ระหว่างคู่ เอฟ ซี Twente และไนเมเกนในบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับทายถูกรับเครดิตฟรีทันทีสามร้อยบาทนะครับเงื่อนไขในการเล่นกิจกรรมตรงนี้ มีให้ดูแล้วในรายละเอียดในรูปภาพใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นกิจกรรมสามารถแอดไลน์ แอท เอส อาร์ ห้าเก้า เข้ามาเล่นกิจกรรมในกลุ่มหรือในชมรมได้เลยนะครับ ข่าวสารวันนี้นะก็จะเป็นบอลเมื่อคืนเป็นคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านทอตแนมฮอตสเปอร์อ๋อนะครับก็สเปอร์เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะ นะครับแล้วก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกนะครับปลดล็อกนะครับสิบเจ็ดปีที่ไร้แชมป์นะครับก็ สำหรับทางด้านแมนยูก็น่าผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับพลาดหมดเลยทั้ง ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ยูโรปาลีกด้วยแล้วก็ถ้วยต่างๆในเกาะอังกฤษ เนาะนะครับ นัดเมื่อคืนก็จะเป็น นัดที่พูดได้เลยว่าได้ทุกอย่างนะครับของทั้งคู่เลยเนาะนะครับก็ก็เมื่อวานเนี่ย สเปอร์นะครับเป็นฝั่งทำได้ดีกว่าถึงรูปเกมออกมาจะเป็นทางฝั่งแมนยูนะที่บุกได้ดีกว่าบุกเยอะกว่าและมีโอกาสทำประตูได้เยอะกว่าแต่ก็ทำอะไรทางด้านสเปอร์ไม่ได้ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนะครับ สำหรับทางด้านนักเตะของแมนยูเล่นได้ดีแทบทุกตัวเลยเนาะแต่ว่าสเปอร์เนี่ยเกมรับเหนียวจริง นะครับมีจังหวะอันตรายหลายรอบนะนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือว่าผู้รักษาประตูนะครับเซฟนะครับลูกสำคัญได้เนาะนะครับในลูกที่ทางด้าน ลามุนไฮลุนนะครับมงลูกนั้นก็เกือบจะเป็นประตูแล้วนะครับถ้าไม่ได้ กองหลังเข้ามาช่วยสกัดไม่ได้ก่อนนะครับลูกนั้นก็น่าจะเป็นการตีเสมอของทางด้านแมนยูสเปอร์นะครับก็ขึ้นนำไปในช่วงเวลา สี่สิบสอง นาทีในช่วงเวลาครึ่งแรกไปนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะนะครับทำแล้วก็เป็นประตูเดียวด้วยแล้วก็เป็นประตูชัยนะครับของทางด้านสเปอร์ ก็จะเป็นการทำประตูนะครับของเบนเนนจอห์นสันนะครับในนาทีที่ สี่สิบสอง แล้วก็ทำให้สเปอร์ได้แชมป์ไปจากลูกนั้นเลยเนาะก็น่าเสียดายสำหรับทางด้านแมนยู คู่นี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่พี่มาบอกไปมันเป็นการเก็บชัยชนะที่มีผลต่อ ทีมนะครับอย่างมากเลยนะครับยิ่งสเปอร์เนี่ยนะครับปลดล็อก สิบเจ็ด ปีที่ไม่ได้แชมป์แล้วก็การได้แชมป์ในยูโรป้าเนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับฤดูกาลหน้าก็จะได้เข้าไปเล่นในรายการบอลยุโรปถ้วยใหญ่นะครับอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาลหน้าเนาะก็เป็นฝั่งของทางด้านสเปอร์นะครับที่ได้เข้าเล่นไป ส่วนทางด้านแมนยูก็ต้องน้ำตาตกนะครับ ด้วยการปิดฤดูกาลโดยไม่มีถ้วยแม้แต่ถ้วยเดียว นะครับเมื่อคืนก็ทางด้านปาเต้โคกูนะครับผู้จัดการทีมของสเปอร์ก็เชื่อว่าเป็นแชมป์ที่มีความหมายนะครับอย่างมากเลยต่อสโมสร นะครับหลังจากที่ ได้แชมป์ไปนะครับในปีล่าสุดคือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับก็เป็น แชมป์บอลถ้วยนะครับถ้วยแรกของ สโมสรเลยนะครับวันนี้ก็น่าภูมิใจแทนทางด้านสเปอร์ด้วยเนาะนะครับแมนยูก็ต้องสู้ต่อไปนะครับคาดว่าอาโมริมนะครับจะมีการแก้เกมในฤดูกาลหน้าต่อ นะครับให้แมนยูได้มีแบบผลงานได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ต้องมีการเสริมทัพในเรื่องของตัวนักเตะ นะครับเข้ามาจัดเสริมนะครับไอ้ตรงที่ขาดหายไปแล้วก็ตรงที่มีจุดด้อยตรงไหนนะครับทางอ่าทางด้านรูเบนอาโมริมนะครับน่าจะมีการ <coughs> ดึงในเรื่องของโรเตชั่นนักเตะเข้ามาเนาะนะครับสำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ